สวัสดีครับ มาแถมกันหน่อยครับ มีจุดแดงๆขึ้นมา3จุดจากทีมงานส่งคำตอบมาครับ ก็คงเหมือนเดิมครับผมคงไม่คุยอะไรมากครับรำคาญแล้วเบื่อทีมงานครับมันเกิดปัญหาบั๊กเกิดขึ้นครับแล้วผมรายงานแล้วก็ ปัญหาเดิมๆ ปัญหาแบบเดิมไม่รู้จักแก้ไม่รู้ทำอะไรกันอยู่ทีมงาน คือขี้เกียจคุยละไม่พูดดีกว่าอ่ะฮะเรามาต่อดีกว่าครับ กับที่สมาชิกถามมันเข้ามาครับว่า พี่ ไอ้สำรวจอันเนี้ยมันจะเป็นไหมจะต้องลงไหมแล้วมันดียังไงโอเคไปกันเลยครับ คลิปนี้ทำให้เป็นพิเศษโดยเฉพาะเลยครับ นะ เดี๋ยวผมขอปรับทีมก่อนครับ อันดับแรกครับ ไหนอ่ะ จิ้มตัวมั่วอีกแล้ว นี่จูลี่ อ่าฮะ ขอเป็นตัวเติมเลือดได้เอาแฮงไป อ่าฮะ นี่ครับขนาดเอาเก่งๆไปนะครับยังเป็นระดับเสี่ยงภัยเลย อ่าฮะ เนี่ยทางรถไฟสายเก่า เดี๋ยวไปเทียบให้ดูกับทีมที่อยู่ในด่าน12อ่าฮะ สำรวจ ด่าน12ดู อันนี้แค่เกือบไป ซึ่งแปลว่า อันนี้มันยากกว่าครับ อ่าฮะ แต่มันไม่ได้ของดีอย่างที่คิดเลยสิมันได้แค่เนี้ย เนี่ย1ชิ้นแล้วก็อันเนี้ยแล้วก็อันเนี้ย นะฮะ มันได้ไม่คุ้มเลยถามว่าสมควรที่จะเล่นไหม ถ้าเข้าไปหาของ ผมว่ามันก็โอเคอยู่ครับแต่ถ้า ให้เข้าแบบจริงจังเลยทุกครั้งเลย ผมว่าไม่โอเคเท่าไหร่เพราะฉะนั้น ลุยกันเลยดีกว่า นะฮะ จะได้เห็นคำตอบครับว่าสมควรจะเล่นไหมนะฮะ ในเมื่อถามมาก็พร้อมตอบครับจัดไปลุย นะฮะ กดดูแผนที่ครับเฮ้ยอย่าเพิ่งวิ่งแห้งใจเย็นแห้ง แห้งก็จะไปอย่างเดียวเลยอย่าเล่น auto ครับ ต้องบอกเลยว่าอย่าเล่น auto ครับกดดูแผนที่ครับ จุดใหญ่ๆข้างบนครับเฮ้ยอย่าเพิ่งไปใจเย็นจุดใหญ่ๆข้างบนอ่ะฮะที่เป็นรูปปีศาจใหญ่ๆข้างบนนั่นหมายความว่าคือบอสครับเพราะฉะนั้นเก็บตัวย่อยๆไปก่อนครับ ตัวย่อยๆตัวลูกกระจอกไปก่อนนะเรามีเวลาอยู่อีก50นาทีเพราะฉะนั้นระเหยได้ครับ เก็บ นะฮะ เดี๋ยวจะได้เห็นกันครับว่ามีของอะไรบ้างครับ ขอตีก่อนเลย ไปเก็บลูกกระจอกก่อน ทำไมถึงเอาแฮงค์มา อ่ะฮะอย่างน้อยแฮงค์ก็จะไม่ตายง่ายครับ เติมเลือดไปแฮงค์ เร็วมากไม่ดี นะฮะ อย่างน้อยแฮงค์ก็จะได้ไม่ตายง่ายๆครับได้ตายยากๆหน่อยนะ นี่ครับมันก็เป็นปากการาชนีครับเห็นไหมครับเลือดเต็ม ใครจะมาสู้ทีมสุดยอดนักสำรวจได้ทีมนี้สุดยอดแล้ว นี่แฮงเตะไปไงต้องเล่นแบบนี้ไงแล้ว โยนไปยิงไป เตะกลับไปนู่นอย่ามาอย่ามาไงดูด้วยดูซีด้วยไง เตะกลับไปไม่ต้องมา ให้ไม้จัดการครับ แฮงยืนเฉยๆ นี่เตะกลับไปไงนี่มันต้องแบบนี้ครับ นี่ทีมนักสำรวจขั้นเทพต้องแบบนี้ครับเลือดไม่ลดด้วย ไงเติมเลือดเองชิวๆไป นี่ครับ ทีมสำรวจด่านที่ยากที่สุดครับ แล้วเดี๋ยวจะมาดูครับว่าของรางวัลมันคุ้มไหม ไปลุยมันยากนะใช่ว่ามันไม่ยาก นะฮะมันยากครับด่านเนี้ยถือว่ายากมากเลยล่ะ ถ้าคนแบบว่า ตัวไม่พร้อมเท่าไหร่มาใต้นะผมบอกก่อนนะ ดูขนาดแฮงค์ยังโดนตีรถขนาดนั้นอ่ะดูดิเห็นปะล่ะ เราพร้อมบู๊ เอากระสุนไปกิน เตะไปเลย เราไม่กลัวผู้ใดทั้งสิ้น เก็บให้หมด ผ่านอย่างง่ายดายอ้าวยังมีอีกเหรอมีอีกก็มา เอาไปกินก่อนหนึ่งลูก มาไม่ได้ง่ายๆหรอกไอ้น้องจะบอกให้ นี่ไงหมดหมด หมด เข้ามาไม่ได้เข้ามาไม่ได้ เข้ามาไม่ได้เข้ามาไม่ได้ นี่ครับใช้แฮงค์มันก็จะดีประมาณนี้ครับมันทำให้กระเด็นออกไปได้ครับถ่วงเวลาได้เยอะ สำหรับด่านนี้นี่คือจำเป็นต้องใช้มากๆครับแฮงค์ หรือ เอมม่าอีไลก็ได้ครับเพราะว่าเอมม่าอีไลก็ทำให้กระเด็นได้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แฮงค์เตะขวาดเตะขวาดไม่กลัวครับเลือดเต็มเหมือนเดิม นะใครจะทำอะไรแฮงค์ได้ โยนไป ไม่มีใครทำอะไรแฮงค์ได้ครับแฮงค์คือเทพครับ อ้าวเฮ้ยเตะไม่โดนเตะวืดไม้โดนตีเลย ไม้ต้องห้ามเลือดลดดิ เราไม่มีหมอเนี่ย นี่เตะไปเตะไป นี่เตะไปหมดเรียบร้อย ง่าย <coughs> อ่ะจบอีกด่านไปเก็บของ ลุย ไปไหนแล้วลูก เหลืออีกด่านนึง แฮงเตะไป ไม่ต้องกลัว แฮงไม่ตายอยู่แล้ว แฮงเป็นอมตะ เตะสองทีตาย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาให้มันรู้ซะมั่ง อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา คือมันง่ายครับจริงๆจริงๆแล้วด่านมันจะยากครับมันยากมากแต่พอมีแฮงค์มาคือเป็นอะไรที่แบบง่ายมาก นะฮะ เตะเล่นแล้วเนี่ย นะฮะจบง่ายกว่าที่คิดไง ไปต่อไปก็บอส เฮ้ยแล้วไอ้กล่องนี้ทำไมมันไม่เก็บอ่ะ มันบั๊กเหรอ เนี่ยมีอยู่กล่องหนึ่งแต่มันไม่เก็บ บั๊กนะมั้ง บั๊กก็บั๊กแล้วแต่เลย ไปลุยบอส ไป ด่านนึงใช้เวลานานมากครับเพราะมันเยอะ มันหลายทางมาก นะเดี๋ยวผมจะให้ตัดสินใจครับ ยิงไป ดูเล่นก็นาน ยากก็ยาก ของรางวัลไม่คุ้มเอาซะเลย เตะที เตะทีอย่างแรง นู่นกลับไปนู่นจุดเริ่มต้น สบายเลยอ่ะ ชิวๆอ่ะ ดูเลือดไม่ลดอ่ะแฮงอ่ะ เข้ามาไม่ได้หรอกจะบอกให้ ไปเก็บอัตโนมัติไป2กล่อง ไปวิ่งหาบอส พร้อม นะฮะ มาหลังจากที่เราเก็บของมาอย่างเยอะแยะ โยนไป เนี่ยเข้ามาไม่ได้ นี่ครับแท้งมันจะแบบนี้เลยครับ เข้ามาไม่ได้เข้ามาไม่ต้องเข้ามา ถ่วงเวลาให้ได้มากที่สุด โอ้ยเลือดลด เลือดลดเลย โอ้โหยากจริงนะเนี่ยบอสเนี่ย เลือดแทบไม่ลดเลยอ่ะ ให้มันเข้ามา มันเข้ามาใกล้ๆ มันเข้ามาใกล้ๆ อุ้ยโดนระเบิดโดนระเบิดไปลูกหนึ่ง ไม่เป็นไรโยนไปก่อน โดนแย้ว แฮงโดนแย้วอ่ะแฮงโดนตลอดเลย เอา โยนไป ตายยากชะมัดเลยแค่ลูกน้องเนี่ย ดูครับบอกแล้วมันยากครับ คุ้มไหมถามใจเธอดู ดูดิด่านเดียวเป็น10 นาทีอ่ะ เนี่ยถ้าไม่มีแฮงอย่างลำบากอ่ะผมบอกเลย แฮงโดนไป2ลูก เอามันออกไปก่อน แฮงเติมเลือดลูก ไม่มีเวลาแล้วแฮง เอามันออกไป อีกนิดเดียว จบ มา แล้วมาดูของรางวัลเนี่ย เปิดเป๋า เนี่ย ได้เท่านี้ ดูรวมกันในกระเป๋าได้เท่านี้ที่เก็บมาได้ ดู คุ้มไหมถามใจเธอดูครับ <laughs> ถามใจดูครับว่าคุ้มไหมมันสมควรที่จะเล่นไหมถ้าของรางวัลมันปรับแล้วอ่ะอย่างนั้นนะว่าไปอย่างนี้คือมันน้อยมากมันน้อยมากจริงๆ เพราะฉะนั้นสำหรับผมมองว่ายากเกินไป เล่นนานเกินไปเหนื่อยเกินไปของรางวัลไม่คุ้มครับ ไม่ต้องเอาครับถ้าเจออันเนี้ยคือไม่ต้องไปเก็บแล้วมันได้ชิ้นเดียวเนี่ย ชิ้นเดียวไปตีอันนี้ไม่ดีกว่าเลย เนี่ยตีอันนี้ไม่ดีกว่าเลยแถวนี้บางครั้งได้3อัน4อันนุ่น ดีกว่าอีก ไปตีนะมันเหนื่อยไม่เอาไม่เอาโอ้ยตายแล้ว <laughs> แล้วพบกันใหม่ครับ